ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ เลือกซื้อได้ที่ 4ไล้ฟ์ My Shop คุณผู้ฟังครับเรื่องของโรคระบาดโดยเฉพาะเชื้อไวรัสทุก 5 ปี 10 ปีมันจะกลับมาทีหนึ่งนั่นหมายความว่าในช่วงเวลาที่มันไม่ได้อยู่กับเรานั้นมันไปเพื่อพัฒนาแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของมันนะครับเพื่อที่จะรักษาแล้วก็ยืนยงเผ่าพันธุ์ของมันเอาไว้มันถึงได้หายไปช่วง5 ปี 10 ปีแล้วมันก็กลับมาใหม่พอกลับมาทีนี้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันไม่รู้จักเนื่องจากว่ามันห่างหายไปนานมันเจอก็แต่เชื้อเก่าๆเชื้อเก่าๆนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับมนุษย์ก็อยู่กับไวรัสได้มากมายหลายชนิดยกเว้นว่าเชื้อตัวใหม่ๆนะครับที่มันเข้ามาแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยยังไม่พัฒนายังไม่รู้จักทำให้เกิดเป็นโรคระบาดเพราะฉะนั้นการที่เราต้องการอยากที่จะหลีกหนีในการที่จะติดกับเชื้อไวรัสทางที่ถูกนั่นก็คือการที่เราเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงโดยพื้นฐานทั่วไปนะครับก็คือการพักผ่อนที่เพียงพอหลีกเลี่ยงความเครียดทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายแบบนี้หลายคนก็ทำกันอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังพะวงและก็น่าเป็นห่วงกันอยู่สิ่งที่สำคัญในระบบภูมิคุ้มกันถ้าเกิดว่าต้องการอยากจะให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณทำงานได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือการเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันหรือว่าการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ทำงานจริงๆแล้วการเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันแบบให้ข้อมูลเนี่ยจะได้ผลแน่นอนเพราะว่าข้อมูลที่ระบบภูมิคุ้มกันได้ไปนั้นมันก็จะไปพัฒนาภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายนั้นมีเชื้อโรคอยู่มันก็จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันครับเพราะว่าข้อมูลคือสิ่งที่ระบบภูมิคุ้มกันต้องการแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทานอาหารเสริมที่ใช้ในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันซึ่งถ้าเกิดว่าในร่างกายไม่มีเชื้อโรคกระตุ้นยังไงมันก็ไม่มีความหมายเมื่อไม่มีเชื้อโรคมันก็จะหายไปซึ่งผิดกับการที่ให้ข้อมูลในการทำงานที่ถูกต้องแก่เซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันข้อมูลตรงนี้ระบบภูมิคุ้มกันสามารถที่จะเปลี่ยนสภาพกลายไปเป็น memory cell เซลล์ของการจดจำเชื้อโรคเพื่อที่จะเตรียมตัวในการที่จะรับรู้และก็ตอบสนองต่อเชื้อโรคและก็สิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลการทำงานที่ถูกต้องข้อมูลนั้นก็จะเป็นข้อมูลของการพัฒนาเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ โดยเฉพาะ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส นั้นสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงสุด 437% 437% ที่เพิ่มขึ้นก็คือตัวเบ้งเลยนั่นคือ Natural Killer Cell หรือว่า NK Cell เซลล์ที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์ทุกอย่างสิ่งที่ผิดปกติทุกอย่างที่เข้าสู่ร่างกายซึ่งพิจารณาแล้วว่าเป็นโทษต่อร่างกายทำให้ร่างกายของเรานั้นเจ็บป่วยได้ถ้าเกิดว่าใครที่มี NK เซลล์ต่ำคนนั้นก็จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งและถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมะเร็งอยู่ถ้าคุณสามารถกระตุ้น Natural Killer Cell ให้ได้สูงอยู่ตลอดเวลา Natural Killer Cell เนี่ยคือศัตรูของมะเร็ง หรือว่าเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสทุกชนิดเลย เพราะฉะนั้นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันการสนับสนุนภูมิคุ้มกันให้เพิ่ม Natural Killer Cell จึงเป็นสิ่งที่ควรจะทำที่ผ่านมาอาจจะยังมีปัญหาเพราะว่า Transfer Factor นั้นยังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย ทุกวันนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ ในรูปแบบของอาหารเสริม ท่านที่ต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์สอบถามได้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับ สายด่วนปรึกษาโทร 084-125-0585 1 ขวดราคา 2,488 บาท จากราคาเดิม 3,320 บาท ลดให้ทันที 832 บาท ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ เลือกซื้อได้ที่ 4ไล้ฟ์ My Shop